สวัสดีครับมื้อนี้ เฮากะ มาล้างปูกันกินปูอีก ปูตัวใหญ่ๆสดๆนี่ตายด้วย ปูใหญ่ๆสดๆผัดผงกะหรี่ เอามือ อ่าโอเคครับ เรียบร้อยเฮ็ดปูเสร็จแล้ว ตัดท้องตัดขาแยก อันนี้สิผัดใส่มินาลีใส่วุ้นเส้น กุ้งไอ้ปูอบปูอบไป ผงกะหรี่